สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับสำหรับสายลุยสายเที่ยวสายไปเป็นแก๊ง สายไต่ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner 2.8 TRD รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผมคันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อส่วนสีเนี่ยเป็น Black Top เนาะก็คือตรงสีขาวเป็น Pearl White ด้านบนเป็นสีดำนะครับผม สำหรับรถคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นนะครับถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยส่วนราคาผมขายเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นประหยัดกว่าออกป้ายแดงไปหลายแสนมากๆนะมาเดี๋ยวผมจะพามาชมนะว่าเจ้า Fortuner คันนี้นะครับฟังก์ชันมีอะไรบ้างและสำคัญที่สุดเลยนะครับสภาพสวยงามขนาดไหนนะครับตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
มาครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับเห็นปุ๊บโลโก้ Toyota ใหญ่ๆอย่างนี้แน่นอนนะครับ Toyota นะครับผมมาพร้อมกระจังหน้านะครับแบบโครเมียมนะครับสวยงามสุดๆนะครับผมถัดมามาดูกันที่นี่นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ bi-beam LED เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับผมพร้อมไฟ daytime 5 จุดนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะต้องบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยครอบคลุมครบครันมากๆนะครับถัดมามาดูกันต่อนะครับที่ตัวล้อนะครับผมล้อนะครับจะเป็นล้อลาย TRD เดิมจากโรงงานขอบ 20 ซีรีส์ยางจะเป็น 26550 R20 ยางยังสภาพสวยๆอยู่ดอกยางลึกๆไม่มีการแตกใดๆนะถ้าถามว่าผมชอบล้อลายไหนที่สุดของ Toyota นะไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นผมต้องบอกว่า TRD ลายนี้สวยที่สุดสำหรับผมนะครับชอบมากๆเลยนะครับผมถัดมานะครับมาดูกันนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำนะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมกระจกมองข้างขนาดใหญ่เนี่ยทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นด้านข้างเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับถัดมาเลยที่ผมบอกนะครับคันนี้เป็น Black Top ก็คือด้านล่างจะเป็น Pearl White นะครับสีขาวและหลังคาจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับผม นี่นะครับบันไดข้างนะคันนี้มีมาให้ด้วยก็ช่วยในการก้าวขึ้นลงรถเนาะเพราะว่ารถ Fortuner เป็นรถที่มีขนาดสูงพอสมควรสำหรับวัยรุ่นอย่างเราอาจจะไม่ยากแต่ถ้าผู้สูงอายุหรือเด็กน้อยเนี่ยอาจจะยากก็เลยการมีบันไดข้างจะช่วยให้การขึ้นรถเนี่ยง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับผมถัดมานะครับนี่นะครับด้ามจับประตูนะครับคันนี้จะเป็นโครเมียมนะครับรวมถึงเป็น keyless ด้วยก็คือสามารถล็อกรถและปลดล็อก จากด้ามจับประตูรวมถึงสามารถล็อกและปลดล็อกจากกุญแจได้นะครับส่วนกุญแจเนี่ยก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยแล้วก็ เวลาที่หารถไม่เจอนะครับสามารถกดให้มันร้องหาได้เช่นกันนะครับผมอ่ะนี่นะครับกดปุ่มเลยล็อกรถกด ล็อก ได้หมดนะง่ายมากฟังก์ชันเขาดีสภาพสีเนี่ยสวยงามสุดๆนะหลังคาก็ยังมี rack หลังคาเนาะเผื่อเพื่อนๆจะไปติด ตกแต่งนะสายลุยสายเที่ยวเนี่ยก็มีไว้ก็ได้นะ Fortuner เนาะมันต้องมีนะครับอ่ะไปดูทางด้านท้ายรถกันต่อดีกว่าครับทางด้านท้ายตัวรถต้องบอกก่อนว่า Fortuner เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางด้านบนนะครับผมสปอยเลอร์สีดำนะต่อเชื่อมมาจากหลังคา black top ใช่ไหมพร้อมไฟดวงที่3นะครับผมถัดลงมาเลย Fortuner คาดโครเมียมตรงกลางใหญ่ๆพร้อมโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่นะครับด้านใต้ก็มีกล้องมองหลังมาให้ฟังก์ชันครบๆนะครับผมไว้เผื่อแบบบางคนถอยหลังไม่เก่งเนี่ยการมีกล้องมองหลังก็ช่วยให้เราแบบถอยได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับทางด้านใต้นะครับตรงนี้ก็จะเห็นเหลือบๆนี่นะครับก็คือมียางอะไหล่ให้มาพร้อมเลยฝาท้ายคันนี้จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับผมเปิดให้ดูนะแต่นี่ดูนี่ก่อนสิ่งที่ผมชอบที่สุดของรถคันนี้ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเห็นไหม เป็นเส้นขนาดใหญ่โค้งเข้ากับมุมรถต้องบอกว่ามันสวยงามดูสปอร์ตดูดุดันมากๆนะครับแล้วก็ผมขอย้ำอีกทีนะครับด้านหลัง Fortuner ก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ Fortuner ไม่ใช่ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายดูฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกด power door off จากด้านในได้ทำให้ฝาท้ายตัดระบบไฟฟ้านะครับกลายเป็นอนาล็อกแต่เดี๋ยวผมจะเปิดด้วย ปุ่มตรงนี้หรือว่ากุญแจดีครับ ทำได้หมดเลยอ่ะตรงนี้แล้วกันเนาะกดหนึ่งที เห็นไหมครับแต่ว่า ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยอาจจะต้องรอเขาหน่อยเราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วอย่างผมอาจจะปิดระบบไฟฟ้าแล้วเปิดด้วยมือเองเนาะมาดูด้านในกันนะครับสภาพคมสวยงามสุดๆนะครับคันนี้เบาะแถว3เนี่ยการพับจะเป็นการพับขึ้นไปด้านข้างนะครับผมสภาพดูนะสวยงามสุดๆเลยและแถว3นะครับก็ยังมีแอร์แถว3มาด้วยนะคันนี้มีแอร์เป็นแอร์ราวทั้งหมด3แถวนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในรถนะครับว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรและใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับสภาพเบาะคันนี้สวยงามสุดๆเบาะเป็นเบาะหนังสีดำสลับแดงนะครับผมเบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมดูสภาพได้เลยไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับเช่นเดียวกันกับคอนโซลนะครับคอนโซลนะครับด้านบนจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นหนังนะสภาพสวยงามเหมือนกันเก๊ะนี่ที่ผมบอกทุกคันนะคันบนเนี่ย Fortuner เก๊ะบนจะเป็นตู้เย็นเห็นไหมผมแช่น้ำไว้ นะครับนี่น้ำเย็นแล้วนะครับผม ด้านบนจะเป็น cool box นะแช่น้ำเย็นได้นะครับผมแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนั่นเองนะครับผม สภาพนะครับสวยงามสุดๆเลยดูได้เลยนะครับตรงกลาง ไฮไลท์เลย TRD นะครับเครื่องเสียงสุดมากๆหลายๆคนต้องรู้จักแบรนด์นี้ก็คือ JBL นั่นเองและเช่นเดียวกันนะครับลำโพงต่างๆนะครับ tweeter ในนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ JBL เช่นกันนะครับผมก็คือให้สเปคมาจัดเต็มอ่ะขับรถทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่ลำปางอะไรก็ตามนะครับฟังเครื่องเสียงดีตลอดทางแน่นอนนะถัดลงมามาดูกันนะครับแอร์คันนี้จะเป็นแอร์ระบบออโต้ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดแอร์หลังนั่นเองนะครับผมถัดลงมาเลย power outlet มีมาให้นะครับ USB และ aux มีมาให้นะครับ traction control กันลื่นไถลมีมาให้เช่นกันนะครับผมตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับเปิดออกมาตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผมเวลาวางก็ผมแนะนำว่าถ้าเป็นแก้วขนาดใหญ่กว่านี้ผมแนะนำไปวางด้านข้างนะครับตรงกลาง มันดูว่าแบบมันจะรบกวนมือเวลาขับรถอะไรอย่างนี้นะมันจะแบบไม่สะดวกเท่าไหร่ตรงนี้ก็ดูเป็นลาย Kevlar สวยงามมากๆนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถปรับเล่นเกียร์ shift ขึ้น shift ลงเองได้ด้วยเช่นกันและก็มีเนี่ยครับโหมด Eco Mode กับ Power Mode บางทีอยากขับมันๆก็กด Power Mode ใช้งานในเมืองเร่งแรงมากอะไรไม่ได้อยากประหยัดน้ำมันใช้ Eco Mode ก็พอนะครับผมถัดมานะครับที่วางแขนตรงกลางนะครับสภาพสวยงามมากๆนะครับไม่มีตำหนิใดๆเลยนะเปิดออกมาเดี๋ยวผมดู ก็ไม่ลึกมากนะครับเลยข้อมือมานิดนึงเนาะแต่ถามว่าเก็บของได้อยู่ไหมได้แน่นอนนะครับถัดมามาดูตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าผมเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองนะเดี๋ยวผมลองจับดูก่อน จับถนัดมือมากๆพวงมาลัยไม่มีคราบการลอกใดๆสภาพสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยทางด้านซ้ายนะจะเป็นรับสายวางสายนะครับเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มสั่งการด้วยเสียงทางด้านขวาจะเป็นตัวปรับภายในหน้าปัดดูการตั้งค่าต่างๆดูอัตราบริโภคน้ำมันนะครับผมสถานะต่างๆของรถยนต์คันนี้นั่นเองและหลังพวงมาลัยด้านล่างนะครับจะมี Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติทำให้เรานะครับล็อกไปเลยสมมติขับอยู่ 80 กดล็อกความเร็วตั้งไว้ที่ 80 ปุ๊บ ยกขาออกจากคันเร่งนะครับรอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับบางทีแบบทางตรงนานๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราแบบไม่เมื่อยขาเราไม่ต้องไปเกร็งขาเพื่อเหยียบคันเร่งไว้ตลอดนะครับหลังพวงมาลัยจะมี paddle shift ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยมีทั้งที่เกียร์และมีทั้งที่พวงมาลัยนะครับผมคันนี้เป็นระบบ push start สามารถเหยียบเบรกและกด start ได้เลยทางด้านขวานะครับมีปุ่มเปิดฝาท้าย power door off ก็คือที่ผมบอกนะตัดระบบไฟฟ้าของฝาท้ายนั่นเองนะครับผมถัดมามี auto start stop ระบบนี้ก็คือเวลาจอดติดไฟแดงเงี้ยมันจะดับรถแต่แอร์ยังทำงานอยู่ผมก็แนะนำนะเป็นผมไม่ใช้งานนะครับผมให้มันติดอยู่ตลอดไม่เป็นไรนะ คันนี้กระจกมองข้าง2ฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้ารวมถึงกระจกทั้ง4บานเนี่ยเป็นออโต้หมดเลยนะครับ ฟังก์ชันให้มาเต็มนะครับผมโอเคตรงกลางไฟสวยดีนะครับผมให้ความสว่างดีมากด้วยกระจกแต่งหน้าก็มีมาให้นะ ฟังก์ชันเต็มสุดๆนะครับโอเคนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องบอกนะ Toyota เขาให้มาอยู่แล้วเนาะรอบคันนะครับ TRD นะเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงเดี๋ยวผมจะไปนั่งทางด้านหลังให้ดูดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นั่งข้างหลังสบายไหมนะครับตามผมมาเลยครับ มาครับลองขึ้นไปนั่งข้างหลังกันบันไดข้างใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นทางขวาก้าวขาขวานะครับแล้วก็ ขึ้นไป ขอติ Fortuner เรื่องเดียวเลยครับ น่าจะให้ที่จับเวลาขึ้นหน่อยเมื่อกี้ผม ต้องควานหาว่าอยู่ตรงไหนไม่พอนะไปจับแหลกหลังคาแล้วปีนขึ้นนั้นนี่เป็นข้อเสียเดียวของ Fortuner นั่นเองนะครับผม เรามาดูสภาพข้างหลังสภาพเบาะหนังเนี่ยสมบูรณ์สุดๆนะ นี่นะครับไม่มีการแบบแตกไม่มีรอยไม่มีคราบไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำด้านหลังมี ISOFIX สามารถล็อกคาร์ซีทลูกน้อยได้ตรงกลางเป็นพนักเท้าแขวน ซึ่งอันนี้ฉลาดอันนี้ขอชมนะครับว่ามันดีก็คือนี่นะครับ ที่วางแก้ว2ตำแหน่งแบบไม่รบกวนการวางแขนเนาะโอเคแล้วก็นี่มาดูนี่ด้านหลังก็มีแอร์ให้มาด้วยนะครับผมนี่นะครับแอร์สามารถปรับระดับได้หรือจะกดเป็น auto ได้นะทั้งแถว2และแถว3เลยนะครับผมแล้วก็หลังเบาะนะครับก็จะมีที่แขวน ถุงแกงนะครับทั้ง2ฝั่งมาเลยนะครับและตรงกลางก็จะมีข้างบนนะครับ power outlet แล้วก็ถัดลงมานะครับด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟบางทีเราก็ เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยนะแต่ขอตีหน่อยนึงน่าจะมีเป็นช่องเสียบ USB เลยนะครับตรงนี้ power outlet เนี่ยมันก็ ถ้าอยู่ข้างหน้าพอเข้าใจนะใช้ติดกล้องหน้าอะไรเงี้ยแต่ข้างหลังเนี่ยผมดูมองว่าแบบ อาจจะไม่จำเป็นหรือแบบอาจจะไม่ต้องจุดบุหรี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เขามีไฟแช็กกันให้แล้วนะครับผมก็ตรงนี้ผมมองว่าให้ USB มา 2-3 ช่อง 4 ช่องไปเลยน่าจะเป็นการใช้งานที่ตอบโจทย์มากกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างของรถคันนี้กันแล้วว่ารถสวยๆขนาดนี้โครงสร้างเนี่ยเดิมหรือโดนนะครับผมตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี 177 แรงม้านะครับรหัสเครื่องยนต์ 1GDFTV นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับทนแรงและก็ประหยัดมากๆสภาพห้องเครื่องมาดูนะครับแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานครบๆตามข้อต่อรอยต่อเครื่องไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ตามท่อต่างๆไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันนะครับผมไม่มีคราบเขม่าเลยคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆมาดูน็อตฝากระโปรงกันนะครับดูโครงสร้างกันดีกว่า น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขสภาพโครงสร้างเดิมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย เม็ดอาร์คเล็กตัวสวยกลมซิลิโคนสวยๆสติกเกอร์กันกระแทกครบๆนะครับ รูกลมๆเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆสติกเกอร์ครบๆไล่มาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับกลมทุกรูนะ ทุกจุดดูนี่นะครับ นี่ครับสวยนี่ โตโยต้าสลักโตโยต้าครบๆนะคันนี้ด้านหน้าไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วนะครับแค่นี้ก็เป็นตัวยืนยันชัดเจนได้เลยดู รูกลมๆไอ้คราบดำๆตรงนี้ต้องบอกก่อนเป็นรอยของยางรองฝากระโปรงเนาะก็คืออันนี้นั่นเองมันมาโดนอ่ะมันก็ต้องมีอะไรตกใส่นิดนึงเนาะไม่แปลกนะครับผมนี่นะครับมาทุกอย่างครบๆสวยๆเลยโครงสร้างเดิมที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้แล้วแหละนะครับผมตามมาต่อนะครับประตูบานหน้าฝั่งคนขับผมขออนุญาตดึงแป๊บนึงนะครับผม มาเลย ไล่ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปเลยครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆคันนี้โครงสร้างสวยมากๆนะใครหาอยู่ผมบอกเลยต้องรีบนะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับตรงนี้นะครับน็อตประตูหลัง น็อตประตูหลังสวยมากๆนะครับผมทั้งบนและก็ล่างเลยนะครับผมเดิมสุดๆมาดูประตูหลังกันต่อนะครับผม มาโอ้โหมาไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะสวยๆนะครับทุกจุดนะครับผมไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะดูชัดเจนนะครับผม โอเคโอ้ยเมื่อกี้โทษนะครับกัดลิ้นตัวเอง <laughs> ตามมาต่อนะครับที่ฝาท้ายนะครับ เมื่อกี้ฝาท้าย ผมเปิดจากนั้นใช่ไหมผมลองเปิดด้วยรีโมทบ้างเนาะ เห็นไหมเปิดด้วยรีโมทก็ได้เปิดจากตัวฝาท้ายก็ได้นะครับ มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับนี่ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับสวยสุดๆนะอ่ะไล่ดู นี่นะครับ โอเคนะครับผมมาดูที่รางน้ำดีกว่ารางน้ำ สวยไหมด้านข้างเม็ดอาร์คสวยๆทุกจุดนะ R1 เห็นไหมน็อตตรงนี้ก็ไม่เคยแกะนะโช้คยังไม่เคยแกะน็อตเลย L1 โช้คซ้ายก็ไม่เคยแกะเม็ดอาร์คสวยทุกจุดนะ ไล่รางน้ำมาสวยๆไปดูตรงกลางดีกว่าที่ผมชอบดูนี่นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้เห็นไหมสวยไล่ไปเลยนะครับขอจิกตรงนี้นะ2รูแล้วกัน1 2ชัดเจนเนาะ เดิมนะมาแถมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นไง เม็ดอาร์คสวยๆคมๆชัดๆนะคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมดูมาครึ่งคันแล้วนะ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับลูกค้าของวิสารออโต้คาร์ทุกคนนะเวลาไปซื้อรถต่อให้ไม่ได้มาซื้อรถกับเราก็ตามนะ เอาวิธีนี้ไปดูรถนะครับน็อตแกะไม่แกะเนี่ยคุณสังเกตนิดเดียวคุณรู้เลยว่าน็อตคันนี้เคยโดนไขไม่ไขนะครับผมจำวิธีผมไปใช้นะรับรองจะได้ไม่ถูกหลอก มา ประตูบานหลังฝั่ง ผู้โดยสารนะครับดูไล่ขึ้นไปเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆคันนี้โครงสร้างเดิมมากๆเดิมสุดๆสวยสุดๆยืนยันขนาดนี้เลยนะครับจะดึงให้ดูทุกจุดไม่เชื่อดูนี่ ดูนี่ก็ได้นี่เห็นไหม ซิลิโคนตามพวกนี้นี่คือสวยจริงๆนะ แล้วก็นี่ปุ่มล็อกนะครับทำให้เปิดรถจากภายในรถไม่ได้นะเผื่อมีเด็กนั่งข้างหลังนะโอเคนะครับผมไปสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปผมเนี่ยแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าอันนี้มันเดิมจริงไหมอันนี้คือไม่แกะจริงไหม ที่ผมเล่ามาเป็นความจริงหรือเปล่าผมก็แนะนำว่าเอาคลิปผมนะครับส่งให้เพื่อนหรือผู้รู้ที่คุณรู้จักก็ได้ให้เขาดูนะครับให้เขาช่วยยืนยันว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับรถผมเดิมจริงหรือเปล่านะครับผมก็แชร์ไปได้เลยนะแล้วก็ฝากคนที่ถูกแชร์ไปนะครับกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเหลือประตูบานสุดท้ายนะครับประตูบานหน้าฝั่งผู้โดยสารนะครับผมขออนุญาตดึงให้ดูนะครับ โอเคไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยดีกว่า เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังตรงไหนเลยสวยมากๆนะครับยังไม่จบยังไม่จบจะพามาดูนี่ต่อนะครับ น็อต นี่สวยไหมทั้งบนและก็ล่าง เฮ้ยผมนึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้ตอนที่เราดูฝากระโปรงผมไม่ได้พาดูอันนี้วนมาอีกรอบแล้วกันนะครับนี่ด้วยนี่ด้วยดูแผ่นเพจนะ เลขเครื่องตรงหรือเปล่าโมเดลตรงหรือเปล่าใช่ไหมต้องดูให้ครบนะครับนี่นะครับสติกเกอร์มอก ชัดๆนะครับโอเค เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือทดลองขับมาดู feeling การขับเจ้าคันนี้กันว่า feeling การขับมันเป็นยังไงนะครับผมตามผมมาเลยครับ ไปครับเริ่มขับกันเลยดีกว่านะครับผมไป ทดลองลานกว้างๆ ขับไม่ยากนะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัย คุณผู้หญิงขับได้สบายนะ Fortuner ผมบอกก่อนพวงมาลัยไม่หนักเลยนะครับ กำลังเครื่องรู้เลยว่ากำลังเครื่องดีแน่นอนนะครับผม นี่วงเลี้ยวโหเข้าโค้งง่ายมากนะครับผมช่วงล่างสมบูรณ์นะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักอะไรเลยนะครับผม feeling การใช้งานดีมากนะเลี้ยวขวาเดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายบ้างนะครับ โอ้ ถือว่าการเข้าโค้งอะไรพวกนี้แบบค่อนข้างจะแบบมั่นใจมากเลยนะ โอเคก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมมาจอดดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งโปรโมชั่นดีๆให้ฟังด้านล่างนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Fortuner คันนี้สวยประทับใจเลยใช่ไหมครับผมบอกเลยนะครับว่าสภาพนี้ต้องรีบกันหน่อยนะครับผม มาผมขอย้ำอีกทีนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Fortuner 2.8 TRD คันนี้เป็นรถปี 2017 คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับราคา 1,199,000 บาทนะครับเลขไมล์เพียง 80,000 และที่สำคัญนะครับวิสารลูกค้ามีการรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับเรารับประกันให้นะครับ2 ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นดีๆก็มีเหมือนกันนะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.49% ตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถทางเรานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศไทยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com